Commander, we don't have to like each other to work well together.
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับตุกวัดช็อปวันนี้ผมจะมานำเสนอรถแบ็ค รถดัมบังคับวิทยุนะครับ ตัวนี้ เป็นของค่าย Double E Heavy Industry นะครับ ลูกเล่น ที่ ติดอยู่หน้ากล่องก็จะมี Demo Function High Power Simulate Sound มีไฟ ดัมได้ยกดัมขึ้นลงได้ Control Dumping Action จุดสุดท้ายนี่ ไม่แน่ใจนะฮะดู ตัวกล่อง อันนี้คือรูป ตัวที่เขามีทำขายนะฮะ อันนี้สเปค มาเปิดกล่องดูกันครับว่า มีอะไรให้มามั่ง นี่นะครับในกล่องก็จะมีตัวรถดัม กับรีโมท รีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ฐานด้านหลัง สอง เอ สองก้อนนะครับ อ๋อมันล็อกอยู่ด้านล่าง ใช้ไขควงนะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ งานสเกลนะครับ ตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะฮะ อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวรถนะฮะ ขนาด สี่ร้อย มิลลิแอมป์ สี่จุดแปด โวลต์นะฮะ อะไรอีกไหม ไม่มีแล้วครับ หมด เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกัน งานสเกลนี่รับแน่นอนฮะ ทำ body ออกมาสวยรายละเอียดเหมือนจริงนะฮะ หัวเบนซ์ด้วย ยางเป็นยางนิ่มนะฮะ ไม่ใช่ยาง อ๋อ เป็นยาง ยางแข็งฮะ โทษที แต่ก็นิ่มอยู่ในระดับหนึ่ง ยางนิ่มฮะ ยางนิ่ม มีตัว body อยู่ข้างในตัว จานรับ ยางนะครับ กระทะฮะ กระทะ กระทะ เหมือนของจริงครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ แบตเตอรี่แล้วลอง control ให้ดูหน่อย ครับมาดูกันนะฮะ ตอนนี้ผมได้ใส่ แบตเตอรี่ไว้ที่ตัวรถแล้ว ถ่านที่รีโมทใส่แล้วนะครับ มาดูกัน ตัวนี้เป็นปุ่มติดเครื่องนะครับ กดค้างไว้ นะครับ เจ๋งนะฮะ มีเสียงเครื่องด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆ ปุ่มนี้จะเป็นแตรนะฮะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มให้รถทำงานอัตโนมัตินะครับ ปุ่มล่าง จะไม่ขอกดนะครับ เพราะที่ที่มันแคบ แล้วปุ่มนี้จะเป็นยกดัมนะครับ ด้านนี้จะเป็นเก็บดัม ปุ่มนี้จะเป็นเดินหน้า เอ่อ เดินหน้าถอยหลังนะฮะ นี่เป็นเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นี่นะฮะ ดับเครื่องกดปุ่มนี้นะครับ กดครั้งเดียวนะฮะไม่ต้องกดแช่ ครับ เอ่องานค่อนข้างสวยนะฮะ ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ งานสเกลดีๆแบบนี้ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ นะฮะ หรือเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ ตุ๊วัตช็อปนะฮะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ